ค่ะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ้ตังคนผู้ไทยนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็เดินทางมาที่ลานตมนะคะ เพื่อที่ว่า สิไปส่อง นะคะ ส่องจอมปลวกลานตมนะคะ บางคนก็ว่าเอิญว่าเป็นผีลานตมนะคะ ซึ่ง ลานตมนี่อยู่หมองใดนะคะก็หลายคนก็สงสัย บางคนก็ เคยมาแล้วนะคะ บางคนก็บ่รู้สถานที่ก็คือบ้านโพนสว่าง ตำบลนามะเขือนะคะ บ้านโพนสว่างตำบลนามะเขืออำเภอสหัสขันธ์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชม ก็เมื่อนี้มาอีกแล้วนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วผู้ใดก็เห็นเนาะตัวเลข83นะคะ83เข้าตรงๆ8338ชัดชัดหลายชัดแห้งนะคะ งวดนี้ถามว่าไปมาหรือยังแอดมินไปมาแล้วค่ะ แต่ว่าหลายคนก็ว่ายังบ่ชัด เจ้ตังไปไม่แน่นะคะ เมื่อนี้มาหาน้องโลดอยู่นะคะท่านผู้ชมน้องโลดเพิ่นบ่ว่างแล้วก็สอง เพิ่นว่าวันที่14นะคะ อาจจะเป็น วันที่14หรือ15นะคะเพิ่นยังบ่ชัดเจนเดี๋ยวสิโทรคุยกันอีกเทื่อนึง เพิ่น หรือว่าอาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้เพิ่นจังสิมานะคะจะไปส่องอีกนะคะ ว่าสิได้ตัวใดนะคะ แต่ว่ามื้อนี้แอดมินก็ได้มาทางนี้แล้วนะคะ ก็เลยสิถือ โอกาสนี้ไปส่องให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะ บ้านโพนสว่าง ตำบลนามะเขือ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินนะเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กดไลค์ก็กดไลค์ให้แน่ ใครยังบ่กดแชร์ให้ก็กดแชร์ให้แน่ แอดมินกะ คันสิได้ค่าเดินทางคันสิได้ค่าน้ำมันก็อยู่นำท่านผู้ชมนี่แหละ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ หลุมก็หลายหลายท่านผู้ชม หลุมหลายนะคะ แต่ว่าเฮาก็ต่อสู้เนาะขอกำลังใจแค่นี้คิดว่า ท่านผู้ชมคงสิให้กำลังใจอยู่ดอกนะคะเนาะ กะ ร่วมเดินทางไปนำกันไปส่องนำกัน เดี๋ยวสิทายให้เบิ่งชัดบ่ชัดอันนี้ คือแอดมินกะบ่รู้ว่าสิเห็นเป็นตัวใดแต่ว่ากะสิทายให้เบิ่งคือเก่าเนาะค่ะผู้ใดเห็นเป็นตัวใด ก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อ <laughs> ให้หลุมหลายท่านผู้ชม นี่นะคะ หลุมหลายแต่ว่าเมื่อกี้หมดหลุมแล้วบัดนี้สิเข้าไป ทางหมู่บ้านเขาเจ้าอีก ผู้ใดกดไลค์ผู้ใดกดแชร์ก็สิมีเงินเติมน้ำมันไปหาตัวเลขโชคลาภเด้อพี่น้อง ซอยๆกันเด้อซอยๆกันเบิง ผู้ใดบ่ขามโฆษณาก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ เจ้ตังเพิ่งไปเปลี่ยนยางมาเมื่อวานนี่ เขาบอกว่าไปดูโพดเลยเจ้าไปเปลี่ยนยางแนวว่าสันก็เลยได้ไป เปลี่ยนยางโอ้ย ตกหลุมอีกแล้ว ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้ขันกดไลค์กดแชร์นะคะก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนำกันเดี๋ยวจังไร ขับไปใกล้ๆซะก่อนเนาะค่ะเนาะ พอใกล้ๆหอดเดี๋ยว พอไปถึงจังไทย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะมันไก่เติบไหม เดี๋ยวเขาสิว่าคลิปยาวโพดพี่น้อง เอาซ้ำนี่ซะก่อน ค่ะท่านผู้ชมมาถึงลานตมแล้วนะคะ เอามีคนมาอยู่ตัวนี้ เลขบ่
เขาเจ้ามาเอาแต่มื้อเช้านี่ครับผมบ่ได้แวะเบิ่ง
เอา ได้ตัวใด
จักบ่รู้นำเขาเจ้าครับ
บ่เอาเจ้าเบิ้งแล้วบ่อัน
เจ้าเบิ่งแล้วบ่ครับ บ่ครับผมบ่ได้เบิ่งครับ
บ่
เขาเจ้ามีห้อยเจ้าเอาอยู่ครับ
มีคนอยู่บ่หัน
มีอยู่ครับมี
โอ้ไปค่ะท่านผู้ชม
ครับไอ้ขอบคุณครับ มารถเก็บของเบิดแล้วเนาะครับ ครับ
ไปค่ะท่านผู้ชมพาเข้าไปชม บรรยากาศ มีคนมาขออยู่เด้อผู้ใดเบิ่งคลิป ไปแล้วก็มาขอคันเพิ่นมองเห็นว่าเพิ่นอยากให้อยากได้เพิ่นก็สิเอ็ดให้เฮาเห็นชัดๆนะคะ
เพิ่นเมื่อเบิดแล้ว
คุณแม่หวัดดีค่ะ
จ้า
มาแต่ไสน้อ
มาแต่บ้านข้าวน้ำแซ่บได้ยินจานผู้ซอยเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแล้วมาฮอดบ่มีฮอดคน
เพิ่นสิเอ็ดอีหยังค่ะ
เพิ่นเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งแหม
อ๋อเพิ่นสิเอ็ดเลขนี่บ่
แม่นเพิ่นมา
โอ้
ได้แล้วบ่ขอแล้วบ่
เพิ่นเมื่อเบิดเราบ่เห็นฮอดแต่บ่จัก
บ่ฮู้คือกันจ้าเพิ่งมานี่
โอ้
โอ้บ่โอ้เห็นตัวจริงเด้อ
จ้า ได้ยินเสียงเพิ่นก็ได้ว่ามันเป็นเสียงเพิ่นเด้อนี่เบิ่งติดตามเพิ่นตลอดแหม
ค่ะ ในกล่องงามอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้าสวยจนสวย
เจ้านี่ก็สวยคือเก่า
ตัวจริงเบิ่งบ่ได้
คือกันจ้า
สวยสวยคือเก่า
คุณแม่ค่ะ เอาจังไดก็เอาพร้อมกันเฮาเนาะมาเห็นกันแล้วป้าบุญวาสนาได้อบาดนี้เนาะ
เนาะ
เนาะแม่เนาะ
จ้าโอ้ยสาธุเด้อ
แม่ ยินคนซาอยู่บ่
จ้าได้ยิน
อืม
ได้เบิ่งอยู่บ่อันที่เจ๊ตังเอาลงหัน
เขาเจ้าเว้าอันก็เลยว่างวดว่างหันนี่แม่นบ่
เอาว่าจังไดเนี่ย ค่ะ
จ้านั่นล่ะก็ได้
ชัดบ่
นั่นล่ะก็ได้ซื้อน้ำเพิ่นอยู่ถึง20 บาทจ้าว่างหันนี่จ้า
โอ้ดีใจนำเด้อค่ะ
ก็เลยจังว่าก็เลยมาอีก
นี่ผู้ละ 20 บาท น้องกับเอื้อย
เมื่อนี้ได้สิเอาจักบาทงวดนี่
โอ้ขอสิขอเพิ่นหลายเติบอยู่เด้
ขอเพิ่นหลายบ่งวดนี่
อยากขอหลายอยู่แล้วค่ะเพิ่นให้
บอกเพิ่นไว้เด้อ
ไม่ได้ขอเพิ่น
อธิษฐานขอเพิ่นเด้อแม่เด้อ ให้ลูกเบิ่งน้ำเด้อ
ให้ลูกให้หลานเด้อปู่เอ้ย
มาขอเด้
เปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ลูกหลานเด้อ
อบ่เคยมา อย่างเงี้ยสองตัวท้ายข้างล่าง เนาะ
มองไปไกลๆอย่าคือหน้าคนคักถ่ายหลายเทื่อนี่มายืนอยู่นี่เห็นบ่นี่
เนาะนี่ไหม
แม่นอยู่บ่แม่ว่า
คืออีหลีคือว่าค่ะคือพระพุทธรูปเนาะ
แม่นค่ะ หนูมาหลายเทื่อหนูถ่ายนี่หนูเหลียวไปมา
แม่เฮาก็มาครั้งแรก
ครับ
ก็มาครั้งแรก
เห็นตาเห็นปากเห็นจมูกเพิ่นเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
ให้ลูกหลานหมานๆเด้อ เจ้าแม่โคนปลวกก็ได้ ให้ถึง
เขาเจ้ามาอยู่เว้นยาม ช่วยโอนมาว่าเขาเจ้าคือเจ้าเขียนไว้นี่
ครับ
งวดอันอิหยังก่อน
เป็นจั่งใด
475บ่ฮะอิหยัง
เจ้าอธิษฐานครับเจ้าบ่ อธิษฐานแล้วบ่ขออันลูกเพิ่นนั่น เราต้องอธิษฐานเด้
แม่น
ได้ โชคได้ลาภได้สมดังปรารถนาเด้อเจ้าแม่เอ้ย ลูกหลานมามื้อนี้ก็ตั้งใจมาคักๆเลยเด้อขอให้ลูกหลานได้สามโตสองโตก็ได้เด้อปู่เอ้ยสา ทางนี้มันบ่ทาง คือทางนี้มันบ่
คิดว่าสิเอาหมองใดก็เอาหมองนั่นโลดเอาหมองใดเอาหมองพุ่นบ่ สองหมองบ่เอาลองเบิ่ง
ทั้งสองหม่องคนมักเลข
บ่
แม่สิเบิ่งเจ้ตังเบิ่ง
แม่ก็มักคือกันกับเจตังนี่ล่ะเนาะ เอาให้มันได้เด้อแม่มื้อนี้ เอาคักๆรูปแล้วบ่ อยู่ไสเอาแป้งใส่เพิ่นแล้วบ่
รูปแบบนี้ เอาใส่แล้วรูปแล้วว่าหั่น
เมื่อเช้าเขาเจ้ากะนี่ล่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะ มา เอาอาหาร มาถวายเรายาปลาปิ้ง ของข้าวของหวานมีเบิด เอาปู จังไดกับลูกหลานขออนุญาต
ให้เห็นเด้อลูกหลานก็สิมาถวาย
ถ่ายให้แฟนคลับแฟนช่อง
ของหวาน
คันแม่นให้ลูกหลานน่ะลูกหลานก็สิมาถวายหัวหมูถวายของหวานผ้าหวานอีหยังนี่ล่ะคือ
ผ้าหวานเด้อ
แม่นเพิ่นสิให้ที่ใหม่บ่ครับไปเบิ่งอยู่
ฟังที่เจ้าหันทายไป
ครับไปเบิ่งฟังพุ่นกันครับ
มาฟังที่กันนะ
โอ้ยเป็นคือลูกปูเนาะ
นี่บ่ครับ เห็นบ่แม่ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆก็ได้ครับ
แต่ว่าเห็นเลขอยู่เด้เนาะคันมาเบิ่งคักๆอยู่ก็เด้
เห็นบ่ครับ ครับ
ท่านผู้ชมส่องเอาเด้อค่ะเด้อแอดมินก็พยายามเอ็ดกล่องให้มันนิ่งๆแล้วล่ะ
พี่บอกแม่
ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะคะ
ห้าบ่ครับ โอ้ห้าบ่ครับแม่ ใช่บ่ครับแม่ห้าอยู่ไสบ่ ครับแล้วแม่จริงครับ
มันว่าคือเขียนหมองเพิ่นเขียนให้ยาย
โอ้นั่นบ่ครับ เห็นตัวเดียวบ่ครับ
มองใดแม่ ฮะเลขหยังคะใส่สีไหมดู
ครับ อืม
ใจ โอ้ มองนี่บ่ แม่นบ่คะนี่ นี่บ่ มีเลขอีหยังเนี่ยค่ะ เห็นตัวใดค่ะ
ผู้เห็นนะหันเขาใจ
มาฮอดเออแม่นมาฮอดใกล้ๆคือบ่เห็นเนาะ
เนี่ยอ้ายเห็นอยู่ที่แหละ
ครับ
เห็นเลขหาติ หมุนไปทางไหนกัน
พ่อเอาเข้าไปใกล้ก็บ่เห็นเนาะ
เป็นเตรียมเนาะ
เหลือลงมาอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
เตรียมมา
เห็นบ่ ผู้315บ่นี่ฮะ58 5315เด้อนี่เด้อ เห็นนี่ไว้แม่
เป็น7อีหยัง
นี่เนาะ
ใจ
78บ่ยายคือหยัง
อยู่ใส่ 78สี่ดู
แต่ว่าในอันนี้คือเห็นนี่นะในนี่นะนี่นะ
นี่สี่เฮา สี่เจ็ดพอเนาะ
นี่ 7อันนี้ 8บ่ฮะคือหยังคือจั่งใดคือ
อ๋อ บ่
แต่ว่าล่างๆคือ73บ่หรือ7อิหยัง
ตัวน้อยเห็น
อากรมันชัดแต่ได้เห็นสองตัวค่ะ
บ่
ที่
แม่นะคะ
อันหมู่เจมาจากคน
มา3-4คนค่ะ
บ่อ้วกว่าชุ่มเขาจะมาขอ
ดูใจละแปลง
เอาเจ้ตังเอาเจ้ามาขอกันนะเจ้ตัง
เก็บ ขอเด้อ เบิ้งเบิ้งแม่เบิ้งตัวไหน
อีหล่าเห็นบ่น้องยิ้ม
จากผู้ตาดีก็บ่เบิ่ง
น้องยิ้มมาเบิ่งกันน่ะลูกเอื้อเห็นตัวใดบ่ อีหลาเห็นตัวใดอยู่
เห็นห้า ห
อยู่หม่องไหนอยู่หม่องเดียวกับย่าเห็นบ่
แม่น หม้องเดียวกับยายตู้เห็น
ใส่หาใส่ลูกใส่อยู่หม้องใดลูก
เป็นตัวเดียวบ่ครับแม่ เป็นอีกแล้วบ่ครับ
นี่เบิ่งคักก็หายเนาะก่อนเนาะเนาะหลังอ่อนเนาะ
ครับ
บัดที่นี้ทั้งเครื่องเป็น14บาทนี่
14บ่ครับแม่
ตัวน้อยๆตัวน้อยๆเป็น14บาทนี่
ครับ มันอยู่ไสครับแม่14สีให้
นี่แล้ว
อันนั้นไหมเอาธูปสีข้างในให้ผม
อะไรที่ของคุณได้อันนี้กล้องขยายออกมามันเห็นเนาะ
ครับ
อยู่พุ่นมันก็บ่เห็นแล้วแต่ว่าอยู่ในของเกณฑ์เห็นนี่
ครับ
นี่เลขหนึ่งแล้วก็เลขสี่
เห็น14บ่ครับแม่
แม่น
แล้วก็ เลข5บ่
เลขห้าอยู่ไกลๆพุ่น
ครับ5นี่อยู่ไกลดิ
อ๋ออีหลาไทยกันนะนี่ โอ้ยสิบบ้านฟ้าหาบ้านลือเพิ่นถือมาสองงวดสามงวดแล้วแม่เอ้ยให้ลูกให้หลานแม่ขอเด้อ
เอาให้เจ้เพิ่นขอก่อน
เจ้ตังขอเด้อท่านผู้ชม โอ้ยลูกหลานมาเฮ็ดจังได เพิ่นเห็นละงวดก่อน83ชัดเจน
แม่น
งวดนี้ขออีกไม่เป็นหยัง เพิ่นว่าได้ก็มาทำบุญนำคือเก่า
แม่น
แม่น
เอาให้ลูกก่อน
ลูก3 บาทเท่านั้นแหละ
อืม
ให้เห็น3ตัวเด้อปู่ เห็นบ่ค่ะ3ตัวบ่ พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อเห็น3ตัวบ่ มาเท่าไรเจ๊ตังก็เห็นแต่15
บ่เดี๋ยวก่อนคือกันบ่เจ๊ตัง
เห็น15ห้าก้อนก็เห็น15
คือเพิ่นสิให้งวดนี้บ่15
อืม
15กับ32
โอ้สองก็ขึ้นมาแล้วนี่ชัดอยู่
ค่ะ
เห็นสองก็โตทั้งเทิง
เห็นบ่ เห็นบ่มื้อเจ้าเบิ่งเห็นอยู่บ่ตาที่ตาคนเฮาบ่คือกันเนาะ
บ่ ตาคนเฮาบ่คือกัน
เขามาใช้แว่นตาแม่บ่เห็น
บ่ เฮาก็ใส่ตัวเนาะ เห็นอยู่ได้เลขหามาเท่าไดก็เห็นเลขหา ท่านผู้ชมเบิ่งเอาจักสิเห็นตัวใดเด้อ ถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะ เพราะว่าถือว่าไกลแล้วอัน
อืม
ไกลๆจักหน่อยก็เด้อ
ซุ่มบ่ได้
ซุ่มหลายมันแตกซ้ำนี่ละแม่ เห็นบ่นี่
อืมยังหาคือจะว่าอยู่นี่เจ๊ตัง
เจ๊ตังเห็นหนึ่งหา
มองคือบอก มองฟังคือบอก ไม่เจอ
เห็นทั้งสองเลยข้างสองข้าง แต่ว่าพูดตรงๆ คือบ่ชัดคืองวดที่แล้ว
บ่
งวดนี้หักหนึ่งหาหักหลายหมองอยู่ เห็นหนึ่งหาอยู่ หมองนี่หมองนี่หมองนี่ก็มีนี่สามหมองเดี๋ยวนี้เห็นหนึ่งหาอยู่สามหมอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งงามเนาะเออนั่นน่ะหนึ่งงามเนาะ
ก็เห็น อยู่หม้องนั้น
หนึ่งหากับสองหา
ถ้าไปถามซึ่งเพิ่นมาเอาเนี่ยเพิ่นสิเห็นคือเฮาบ่
อันนี้ก็ หลายคนก็หลายตาเนาะ แต่ว่าสองหาซื้อไปแล้วเด้อ เมื่อเช้านี่ก็ซื้อไปแล้วสามใบลอตเตอรี่หนึ่งไอ้สองหาเนี่ยแม่ปู หนึ่งหาของว่าท่านได้ซื้อเด้ ลอตเตอรี่แต่สองหานี่จัดไปแล้ว สามใบ ก่อนที่สิมาเอาเลขนี่เด้ อันนี้ก็คืออยู่นี่สองหาเนี่ย สองหมองอันนี้ก็คือสองหากับหนึ่งหา
อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งหา ทางพี่ก็หนึ่งหานี่
อันละก็ไปเห็นหม้องนั้นล่ะ
เห็นตัวใดค่ะ คือบ่เว้าสู่ฟังเนี่ย
เห็นหนึ่งหา นี่ล่ะเห็นหนึ่งหาหม้องนี้ล่ะชัดนี่ หนึ่งหาคือกัน
งวดที่แล้วก็เห็น มาหากรน่ะมันเห็น หาหนึ่งหนึ่งหาคือกันได้มาหากรน่ะก็ได้
แต่อันนี้สี่เอียงหัวนี่สี่สี่สองตัวนี้สี่ตัวนี้สองบ่
42บ่
ตัวนี้สี่จะเป็นไปไล่นี่แล้วก็สองแต่ว่าก็สวยเด้
อ๋อค่ะ
เห็นบ่
ค่ะ เอาท่านผู้ชม ต้องส่องคักๆ
มาบ่ทันเพิ่นบ่เฮ็ดแต่เช้ามื้อนี้มันเป็นงานศพเขาเจ้าตกปลาแหม ที่บ้าน
มองนี่ละเคยได้
วัดสว่าง
8338
จังว่าผู้ซอยเพิ่นก็ว่าเขาเจ้าเขียนไว้ทางก่อนบ่เชื่อซั่นเขียนไว้ บอกจ้า
ฮานี่เข้าเจ้าเห็นตัวใดเนาะฮานี่
ว่าบ่ทันบ่ทันได้ถามเนาะว่าฮอดจังสิไปถามเฮาตัว
เพิ่นผู้ถือเพิ่นทำงานอีหยังก่อ
เพิ่นเป็นครู่ศูนย์แม่จ้ะ
อ๋อชื่อว่าจั่งใดอะ
ที่ว่าแม่ม
อ๋อ
เงื่อนเพิ่นอยู่กลางบ้าน
โอ้บ่ค่ะ
ครับ เพิ่นได้ตัวใดบ่ครับมื้อที่เพิ่นมาเมื่อเช้าครับ
เพิ่นเห็น83งวดก่อนโมเขาจะเห็น
ครับ
งวดนี้เพิ่นบ่รู้บ่
38งวดนี้บ่เห็นเล่า
เอ๊ะแต่ว่ามื้อนั้นมาถ่ายคลิปที่แล้วเราเห็นอีหยัง
แต่ว่าข้างนี้แม่คือเห็นหลายโตแท้
เราเห็น 47 บ่แม่นบ่
ข้างนี้แม่คือเห็นหลาย
อยู่ไสแม่
แต่ว่าแม่เห็นในกล้องเด้อ ตัวนี้มันว่า6 7
เออทางนี้คือตัวใหญ่เออ
4 เห็นบ่
674 บ่ครับ
ซี่ตัวบักใหญ่นี่ซี่ตัวบักใหญ่
4ตัวใหญ่นี่เห็นบ่6
โอ้ย
7
เออฟัง
4เห็นบ่เลข
อ๋อ
โอ้
4เออมันเจ้าเห็นคือข่อยบ่
งามบักคักป่ะที่นี่หกนี่เพื่อน
6 7
เฮ้ยมาขังเพิ่นเคยเห็นคักแท้
บ่แม่น 675บ่แม่
เออคือแม่น6
6 7 4 พี่ซี่สวยบักคักเลยพี่
7 5ก็บ่ฮู้ อันจังนึงก็คือจังสี่เยอะยาย
บ่ 674เนาะ
ตัวนี้6 7ตัวนี้ก็คือยัง2กับ4นี่ไปจังซั่นแหม
7 4 ไว้แล้ว อ้าวมาฟังนี่ชัดบักคักเลยเจ้
ไปซั่นก็ 6 7 4ชัดบ่คือข่อย
บ่ แม่นบ่ค่ะ
สวย
เห็นบ่
คืออยู่
สวยเพิ่นให้เห็นแล้วบาดนี้
ก็เห็นอยู่มันอยู่ในกล่องสัตว์
ครับ
จ้า
เอาใกล้ๆกันเด้อ
บางเนี่ยบางเนี่ยขยายให้ตัวใหญ่โอ้สาธุเด้
ขยายให้เห็น อ่ะตัวนี้ 5เด้นี่นั่นบ่นี่
อ เห็นแล้วบาดนี้ลูกหลานเห็นแล้วให้ออกเด้อ
6 7 4
สวยบักคักเลย
674บ่เจ้าเห็น
เห็นจังได
มันจังหกมันหกมันก็คือแปดนี่นะ
เออนี่ตัวนี้คือ8นี่ยายข้างหน้านี่คือ 8แล้วก็มา 4
เออ 8 7 แต่ว่าตัวท้ายมันเป็น4
ค่ะ
ให้ลูกหลานเห็นชัดๆเด้ออย่าปิดระวังที่มาถวายผ้าหวานตัว
ตัวนี้เนาะ674บ่ค่ะ
จ้า
แม่นจุงกุมอยู่
เดี๋ยวเบิ่งอยู่ในหันคือบ่เห็นเฮาเบิ่งในหันคือบ่เห็นบัดเบิ่งในกล้องคือเห็นเนาะ
ยกกล่องเพิ่นมันชัดเนาะ
เสียงเด็กน้อยอยู่ไส
ที่แม่นคือแม่อยู่ดอกว่า
เจ้าเห็นมาอยู่
เห็นแต่ว่าในหันอยู่หม้องใด
บ่เจ๊นะเห็น
เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่
เฮาคือบ่เห็นซั่นเดะ
เห็น67นั่นชัดอยู่
จ้า
แต่ว่าเจ๊ตังว่าเป็น675 7เลข4ก็มีอยู่มันมีทั้งหาทั้งสี่
แม่น
มันมี 6
อยู่ท้ายสามตัวเป็นหาอยู่ท้ายเนาะ
มันมี6 7แล้วก็5แล้วก็มี4แหม
แม่นแม่นนั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้น
เป็นที่
มันมี
ล่ะ
โต
4ตัวแหม มันมี6 7แล้วก็มี5 4แหมต่อกันไป4 ตัวเลย
เอามาเราเขียนไว้แม่เนาะ6 7 5 4เนาะเฮาจับใส่กันเอาเนาะ
6 7 5 4แหม6 7กับ 5 4
แต่ว่า 6 7 นี่เฮียงกันเด้
แม่น
หรือ8บ่เฮา
6 7นี่เฮี้ยงกัน
6 7 นี่งามเนาะ 6 7 นี่
บ่แม่น 8 เพราะว่ามันเน้นมันขีดเน้นๆมันเน้นไหมคะ
มันเป็นงอๆอยู่เนาะคือเลขหกอยู่
แต่ว่าอีหยังล่ะเกี่ยวๆอยู่นี่
สองจนทั้งไต่ เออมาฟังเห็นสัตว์ก็ฟังไหนไม่หรอก
เห็นบ่
เห็นทั้งผิดคือ
เห็น6เห็น7เห็น4ที่ชัดๆเด้นี่4
ค่ะ เอาพี่น้องก็จะเห็นชัดแต่ละ เนาะ
แม่
โอเค ดูท่านผู้ชมฟังเนี่ย แม่เห็นตัวใดคะ
แม่เห็น674
ครับ
674
จ้า
เอาขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภน้ำกันเนาะแม่ที่ได้มาคันทึก
คือแม่ก็สิเอาหัวหมูมาถวายก็สิเครื่องข้าวของหวานมา
ข้าวหวานอีกร้อยผ้า
ค่ะ
น้ำแดงน้ำ
จ้า
เป่าถวายจ้ะ
ครับ
จ้าน้ำแดงอิ่มเบิดสุยางเครื่องอันนี้สิมาถวายเพิ่นเบิดเลย
ค่ะ แม่มาครั้งแรกมันบ่
เขาก็มา
จ้าแม่มาครั้งแรกจ้า
กับน้องเขาน้องสาว
เห็นจาก YouTube เนาะแม่เนาะ
จ้าเคยเห็นเคยติดตามเจ้ตังอยู่ใน YouTube อยู่จ้า
ค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วก็โชคดีงวดนี้ให้โชคดีอีกเด้อแม่เด้
จ้าให้ถือได้หลายเด้องวด
อ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆนะคะ
ขอบคุณครับ
จ้า จ้าค่ะ
สาธุให้มีโชคให้มันมาน้ำกันสุขูทุกคนเนาะแม่เนาะ
เป็น
สามงวดก็ถือสามงวด
อีพ่อนั่น
ถ้าเจ้าอยู่ฟังขาดบ่
เข้าเจ้ามาเอาบ่
เขาเจ้ามาเอาอยู่นี่ปนุขา
ครับ
อ๋อเข้าเจ้ามาเอานี่ถือ3 งวดแล้ว
มาเอานี่เราถือสามงวดถือ เที่ยวแรกก็ ตัวเดียวเที่ยวสองก็ตัวเดียวเที่ยวสามก็ตัวเดียว
ครับ โอ้
บ่ได้ตัวได้มันมาเอาก็บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาเพิ่นก็ว่าได้ตัวเดียว
ครับ
เพิ่นก็ให้โค
ก็ได้ยินน้ำเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่า
เพิ่นก็ให้โคโลเลยติพ่อ
ให้โคโลเลย
ครับ
แต่ว่าได้ยินเขาเจ้าอยู่แต่ว่าหังบ่ซื้อแม่
ครับพอ
งวดนี้เจ้าได้ยินไปหั่น
งวดนี้บ่ได้ยินเลยเขาก็มานี่อยู่หน้าย่างขึ้นครับ
เข้าเจ้าบ่ทันได้ซาบ่เห็นตัวนั้นตัวนี้ผู้ที่เขาถือนี่แม่
เขาเจ้าท่านมาเอาไปผู้บ่จักเด้
มาเอาหรอกกูแม่มาเอาหรอกมื้อเช้ามึงข่อยมาบ่ซั่น
มาเอาแล้ว
โอ้ครูแหม่มมาแล้ว
เออ
นี่ล่ะเขาเจ้าถือหลายซุมื้อนี่ล่ะ
ค่ะ
กูแม่แล้วเห็นตัวตรง
ต้องไปหาครูแหม่มเนาะ
โอ้
ต้องไปหาเราอีก
ต้องไปหากูแม่อยู่กลางบ้าน
ไป
ต้อง
เฮือนเราอยู่ไสบ่นี่
หาครูแหม่มเลย
ไปมาข่อยพาไป
หูจักไป
เอาตีป้าสนะ
หมู่ย่าสิพาไป
ไป มาข่อยอยู่บ้านติดกัน
ป้าป้าป้า
ตรงๆได้งวดตรงเนี้ยฮะโตง่ายนึง
สามงวดแล้วเด้
ครับ
เขาเจ้าถือสามงวดแล้วนี่ งวดนี่เป็นเลยว่ามันจังว่าเพิ่น มามื้อเช้าเห็นรถจอดนี่
คนหน่อยว่าเห็นเป็น73
ครับ
ฮะ
มาแต่ไส
73
หนูเห็น73เหรอ โอเคขอบคุณค่ะ
ไปบ้านที่เพิ่นมาขอเหมือนเช้าเลยถ้าไปขอเพิ่นก็สิได้ตัวใดก็
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ ขอบคุณหลายๆนะคะที่ไพเขามาติดตามรับชมในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปตาม
เป๋าก็เอาลูกกระเป๋าขาวไปเอาไปกระเป๋า
ถามคู่แหม่มว่าผู้ที่เพิ่นโชคดีเนาะค่ะเพิ่น เห็นตัวใดเน้องงวดนี้เนาะ
จ้า
ค่ะ ไปท่านผู้ชม
กระเป๋าขาวเฮา
ติดตามในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอให้มันหมานสุกูสุกคนเนาะแม่เนาะจ้า สวัสดีค่ะ